สวัสดีครับ พามายามกับหนูครับมื้อนี้ครับ ส่งใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มาใส่หมายเก่าครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง กลับก็สิบหลังคือเก่าแล้วครับ นี่แหละครับ หลังแรกก็อยู่ขอบสระนี่แหละพี่น้อง ไม้นี่ผมใส่สามหลังครับ กับทางพูนอีก ไม้ละสองไม้ละสามละพี่น้อง ลุ้นกันครับ มื้อนี้สิหมานให้บ่พี่น้องหมานบ่หมานก็ลงคลิปแล้วครับบ่ได้ลงโดนเลยพี่น้องครับ ไปครับ นี่แหละครับ หลังแรกอยู่หม้องนี้แหละครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ หูจนเป็นแปลนเลยพี่น้อง ผมว่าหนูยังอยู่นะครับ แต่ว่าคลิปก่อนผมใส่เหยื่อบักหอยครับ เทิงๆโพนครับบ่เอาเลยพี่น้อง มื้อนี้โพนครับ ผมไปใส่ทางฝั่งทางโพนครับ เหยื่อข้าวเปลือกพี่น้อง ผ่านให้อยู่บ่ครับ อุ้ย บ่เอาเลยพี่น้องครับ มันก็กินข้าวเปลือกอยู่พี่น้อง มันบ่เข้ามากลับครับ กินจั่งใดน้อจั่งซี้ ทางจนแปลนเลยนะพี่น้อง กัดต้นหญ้า ผมขอเก็บก่อนครับ หลังแรกก็บ่หมานแล้วครับ หลังที่สองครับ อยู่ติดๆกันแล้วพี่น้อง บ่เอาคือกันครับ นี่ครับ บ่เอาเลย ทางกับแปลนแห้งครับพี่น้อง โอ้ ฉลาดแห้งครับหนูไม้นี่ ไม้นี่กำลังได้ตัวเดียวครับพี่น้อง พูนครับได้ทั้งพูนครับ เก็บก่อนครับ หลังที่สามครับ จังไดครับหลังที่สาม อุ้ยคือเก่าอยู่พี่น้อง พูนครับ บ่มีร่องรอยกินเลยครับ ไม้นี่ก็เบิดเลยครับพี่น้อง ผมใส่สามหลังครับ โอ้ หนูบ่เอาข้าวเปลือก หรือหนูมันเบิดบ่พี่น้อง สิหมานให้บ่มื้อนี้ หลายมื้อแล้วครับ บ่ได้โตให้พี่น้อง หากินยากแฮงซุมื้อครับ เดี๋ยวมาลองอีกอยู่ครับ จักเอาเหยื่อหยังดอกพี่น้องมาลองเบิ่งอีกครับ กระปูก็หายากครับ คันบ่ไปใส่อันนี้ ไปใส่มุ้ง มุ้งกุ้งครับ จั่งสิได้กระปูครับ นี่ครับ ไม้นี่อีกสองหลังครับพี่น้อง มาครับ ไปลุ้นกันครับ โอ้ย บ่เอาอีกเลยครับ คือเก่าอยู่พี่น้อง มาหลังนี่หลังหนึ่งครับ ข้างขอบสระพี่น้อง จั่งใดครับ พูนครับ คือเก่าอยู่ครับ บ่มีร่องรอยกินเลยครับ เก็บก่อนครับ ไม้นี่ก็เบิดแล้วครับ ไปไม้ขอบสระทั้งพูนอีกครับ สามหลังครับ นี่อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ข้างป่ามันครับ โอ้ บ่เอาอีกแล้วครับ เป็นไม้เก่าแล้วครับ ไม้นี่ บ่เอาเลย คือบ่หมานหลายมื้อแท้น้อ อู้ย ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ไม้นี่ก็ยังอีกสองหลังครับ หมานให้บ่ หมานให้บ่ มีโตมีแต้มให้บ่ คือเก่าอีกอยู่พี่น้อง พูนครับ พูนอยู่ทางในพูนครับ ฝากนำแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจหน่อยครับ โอ้ย หากินบ่หมานเลยครับซุมื้อ หม้องใดบ่ครับอีกหลังหนึ่ง โอ้ คือสิอยู่ทางหน้าอีกครับ บ่มีตัวบ่มีแต้มก็ลงคลิปแหล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงโดนเลยครับ ห่างหายมาโดนเลยครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ คือจังหนูมันกินอยู่ครับ ร่องรอยกินหน่อยๆครับ กินข้าวเปลือกอยู่หน่อยๆแต่มันบ่บ่เข้ามาเหยียบกับครับ ไปครับ ยังอีกสองหลังพี่น้องสองหลังสุดท้ายครับ นี่สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาให้บ่มื้อนี้ครับ ลุ้นกันครับ มาให้บ่ หมายก็เป็นหมายเก่าแล้วครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ คือเก่าอยู่ เก็บก่อนครับ ขอบคุณครับหลังสุดท้าย จังไดจังได กินแห้วอีกคือเก่าบ่มื้อนี้ คือแห้วหลายมื้อแท้ คือเก่าอีกอยู่ครับพี่น้อง คุณครับ สรุปว่าบ่หมานอีกคือเก่าครับพี่น้อง กินแห้วอีกแล้วครับ กินแห้วหลายมื้อแล้วพี่น้อง ผมก็หากินซุมื้ออยู่ครับ แต่ว่าบ่หมานครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขอลงคลิปครับ ถึงบ่หมานก็สิลงนะครับ ห่างหายมาโดนแล้วพี่น้องเกือบสิพออาทิตย์แล้วครับ บ่ได้ลงคลิปครับ จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ วิธีหาอยู่หากินของเตาะเลี้ยงปากท้องครับ มื้อนี้บ่หมานอีกแล้วครับ กินแห้วอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ สวัสดีครับ